ฮัลโหล
แล้วภาษีเกี่ยวข้องตอนไหนคะ
ภาษีเกี่ยวข้องสองตอนค่ะ ตอนแรกตอนจดทะเบียนขายฝากที่กรมที่ดิน ทางสรรพากรมองว่านายอสังผู้ขายฝากที่ได้เงินไปหนึ่งล้านบาทเนี่ย มีเงินได้จากการขาย ทำให้นายอสังต้องเสียภาษีบุคคลณกรมที่ดิน และมีอีกนะ หากนายอสังถือครองที่ดินนั้นไม่เกินห้าปี เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ แต่หากถือครองมาเกินกว่าห้าปี เสียอากรแสตมป์แทน
แปลว่า step นี้ถือเสมือนเป็นการขายที่ดินให้นายทุนเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะ ถือเสมือนขายไปรอบที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว และยังไม่พอนะ มันมี step ที่สองที่ต้องถือเสมือนขายอีก คือตอนไถ่ถอนที่ดินคืนกลับไปให้เจ้าของเดิม คือนายรวยเงินทองได้รับเงินคืนกลับมาที่ยอดหนึ่งล้านสอง แล้วคืนที่ดินกลับไปให้นายอสัง มีภาษีเกี่ยวข้องสามตัวค่ะ หนึ่ง สรรพากรมองว่านายรวยเงินทองมีรายได้จากการขายขายขายอสังหาริมทรัพย์คืนให้เจ้าของเดิม เพราะฉะนั้นค่าสินไถ่ทั้งหมดที่ได้มาล้านสองต้องถือเป็นรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ จะเลือก Final Tax หรือว่าเอาไปเสียภาษีบุคคลตอนสิ้นปีเอาไปรวมยื่นในแบบก็ได้ สอง สัญญาเนี้ยปีเดียวยังไม่ถึงห้าปี แปลว่าโดนภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และตัวสุดท้ายคือส่วนที่งอกเงยขึ้นมาจากเงินต้น นายรวยเงินทองที่ได้เงินเกินมา สองแสน บาท ต้องเอามายื่นเป็น สี่สิบวงเล็บแปด ตอนสิ้นปี โดยตอนกรอกเนี่ยสามารถที่จะเลือกเหมา หกสิบ หรือจริงก็ได้ ถ้าจริงก็จะเป็นค่าสินไถ่ทั้งหมดล้านสองหักลบด้วย หนึ่งล้านที่เป็นต้นทุนจริงที่ได้จ่ายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวส่วนที่เสียภาษีก็จะเป็นยอด สองแสน บาท
แล้วหากมันเลยกำหนดเวลาแล้วนายอาสังยังหาเงินคืนไม่ได้ล่ะคะ
กรณีนี้ถือว่าเลยกำหนดเวลา เพราะฉะนั้นกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะคะจะถูกโอนไปที่นายรวยเงินทองโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นนายรวยเงินทองต้องเสียภาษีสองก้อน หนึ่ง คือส่วนต่างของมูลค่าที่เคยจ่ายไปหนึ่งล้านแรก และราคาประเมินทุนทรัพย์จากกรมที่ดินต่างกันเท่าไหร่เอาไปเสียภาษีเงินได้ที่ยอดนั้น เพราะถือว่าได้เกินกว่าที่เคยจ่ายไป และก้อนที่สองคือสินไถ่เหมือนเดิมค่ะ สี่สิบวงเล็บแปด แล้วหากต่อมานายรวยเงินทองนำที่ดินนี้ไปขาย ให้ถือเอาต้นทุนหนึ่งล้านเดิมบวกกับส่วนต่างที่เคยยื่นภาษีไป เอามาถือเป็นต้นทุนจริงของที่ดินได้เลยค่ะ
Clear cut ชัดเจนเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะ Tax Story ภาษีมีเรื่องเล่า ยินดีให้บริการค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป บ๊ายบาย